งานวันชาติฝรั่งเศสวันนี้จัดที่ sausset les pins นะคะ ตอนนี้ ยังไม่ได้เดินไปจุดนู้นเลย เพราะว่ากำลัง อยู่ในกลุ่มของ เครื่องเล่นค่ะ คนเยอะมากวันนี้ รอจุดประทัดตอน4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มไม่แน่ใจ ตอนนี้เพิ่งประมาณ3 ทุ่ม กลัวไหมนั่นน่ะ <laughs> ลูกชายก็เล่นนะ ของเล่นไป ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตซะหน่อย แต่ว่าถ้าไปถึง ไม่รู้เปิดเพลง ถ้าเปิดเพลงชาติเมื่อไหร่ต้องปิด เดี๋ยวโดน ลิขสิทธิ์อีกเมื่อวานก็ไลฟ์สดมาโดนลิขสิทธิ์ ลบทิ้งเลย มันจะเป็นกลุ่ม คนเยอะมากประชาชน เครื่องเล่น ถึงไหนแล้วเนี่ย Annie หลับหรือเปล่าเนาะ ฮะ พาไปรอบชมตรงนู้นนะคะ ออกร้านก่อนนะคะ